เราก็มาต่อกันในส่วนของคลิปย่อยของ CSV นะครับ คลิปนี้ก็จะอธิบายละเอียดเลย จากคลิปก่อนหน้านะครับ CSV ก็คือไฟล์ข้อมูลที่เป็นตัวอักษรนะหรือ text file นะครับ ที่จะแบ่งข้อมูลเป็นแถวแล้วก็คอลัมน์นะครับ โดยที่จะใช้เครื่องหมายคอมมาในการแบ่งแต่ละคอลัมน์นะครับ จากนั้นจะใช้การขึ้นบรรทัดใหม่นะครับในการแบ่งแถวนะครับ โดยเราเปรียบเทียบไฟล์ CSV กับไฟล์ Excel เนาะ ไฟล์ Excel จะเป็นรูปด้านซ้ายนะครับ ก็จะมีคอลัมน์ มีแถว มีตารางชัดเจนเลย เป็นข้อมูลที่มีโครงสร้างเนาะ แล้วก็ด้านขวาก็จะเป็นไฟล์ข้อมูล CSV ที่เป็นกึ่งโครงสร้างนะครับ การแบ่งคอลัมน์ก็ใช้คอมมานะครับ แล้วก็การแบ่งแถวก็คือการขึ้นบรรทัดใหม่นะครับ ถ้าในไฟล์นั้นที่เป็นมีคอมมาอยู่เช่น 3,200 ที่มีคอมมาคั่นนะครับ ก็จะใช้ double quote นะครับ เพื่อระบุว่าไอ้3,200 ตัวเนี้ยคือกลุ่มเดียวกันที่อยู่คอลัมน์เดียวกันนะ อะไรประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวขั้นตอนต่อไปก็จะเป็นการลองทดลองสร้างไฟล์ CSV กันนะครับ ขั้นแรกเลยนะครับ ให้เราเปิดไฟล์ Excel ขึ้นมานะครับ ไฟล์ Excel นะครับ ก็จะเป็น เดี๋ยวผมซูมให้ดูนะครับ ก็จะมีลักษณะเป็นสีเขียวแบบนี้นะครับ ถ้าใครที่คอมที่บ้านหรือคอมที่โรงเรียนไม่เจอเนาะ ให้มาดูแถบด้านล่างนะครับ จะเป็นช่อง search ที่มีรูปแว่นขยายอย่างนี้เนาะ เราก็พิมพ์ไป Excel E X นี่แล้วก็จะเจอแล้ว Excel ที่เป็นแอป ให้เราเปิดไฟล์ Excel ขึ้นมาอย่างนี้นะครับ เมื่อเราเปิดขึ้นมานะครับ ก็จะเห็นหน้าตาแบบนี้นะครับ ซึ่งผมจะซูมให้ดูเพื่อให้ดูง่ายยิ่งขึ้นนะครับ ก็ให้เรากดตัวนี้เลย ถ้าเป็นภาษาอังกฤษก็เป็น Workbook เปล่าเนาะขอไปครับ ภาษาไทยเป็น Workbook เปล่า ภาษาอังกฤษก็ Blank Workbook นะครับ ให้เราเปิดตัวเปล่าๆขึ้นมาเลยนะครับ ขั้นแรกนะครับ ให้เราบันทึกไฟล์ก่อน ซึ่งทีนี้ผมจะสร้างระหว่างไฟล์ Excel แล้วก็ไฟล์ CSV ขึ้นมาเพื่อเปรียบเทียบกันเนาะความแตกต่าง ขั้นแรกไปที่ไฟล์นะครับ แล้วก็ Save As ถ้าของภาษาไทยก็เป็นบันทึกเป็นนะครับ จากนั้นให้เราเลือกที่ Browse หรือก็เรียกดูเนาะภาษาไทยเนาะ แล้วเราก็เลือกที่จะเก็บนะครับ ถ้าบางคนนะครับตรง This PC ตรงนี้อาจจะปิดอยู่เราไม่เห็นไดเนาะเราก็เปิดมา ในคอมของโรงเรียนก็จะเป็น Data E เป็น Drive E นะครับ ส่วนตัวอย่างนี้เป็น Drive D ให้เราเลือก Data E ได้เลยนะครับ จากนั้นก็ตั้งชื่อของเราเช่น ตั้งชื่อนามสกุลเนาะ หรือจะเป็นเลขที่ก็ได้ ผมเป็นเลขที่ผมเป็น 00 นะครับ จากนั้น ของพวกเรามันก็ถ้าเป็น Excel นะครับ มันจะ set default type หรือชนิด ไฟล์มาให้แล้วเป็น Excel หรือ .xlsx นะครับ ซึ่งตัวนี้เราก็บันทึกได้เลย ตอนนี้เราสามารถบันทึกไฟล์เสร็จแล้วนะครับ ซึ่งชื่อถ้าเราบันทึกเสร็จแล้วนะครับ ชื่อของไฟล์ก็จะขึ้นมาตรงนี้นะครับ ตรงเมาส์ชี้นะครับ เป็น 00.xlsx -excel นะครับ ซึ่งของในที่โรงเรียนจะไม่มี .xlsx นอกจากเป็นแค่ชื่อแล้วก็ขีด Excel ได้เลยนะครับ ให้พวกเรานะครับพิมพ์ตามครูได้เลยนะครับ เป็น A B C D นะครับ จากนั้นก็พิมพ์ 1 2 3 4เพิ่ม e ด้วยดีกว่า แล้วก็ 5 นะครับ แล้วก็พิมพ์ 2 2 2 2 2 ตัวนี้เราจะลอง random ชื่อธรรมดานะ3 3 แล้วก็ตัวนี้เป็น 3,000 นะครับ 3 3 ตัวนี้สุ่มได้เลย พวกเราก็สามารถใส่ตัวเลขตัวอื่นได้นะครับ แต่ว่าตัวนี้จะเป็นการทดลองเนาะ5 5 5 5 5 5 ซึ่งจะเอาข้อมูลทุกๆรูปแบบมาเลย แล้วก็ตัวนี้ก็พิมพ์ชื่อเรานะครับ ผมก็ใส่เป็นชื่อผมเนาะ นายทินกร ดวงอิน ใส่เลขที่ด้วย เลขที่0ก็แล้วกัน อีกอย่างหนึ่งนะครับ เมื่อเราได้ตัวนี้แล้ว มีจำนวนเต็ม มี ตัวอักษร มีพิเศษแบบนี้ แล้วทีนี้ถ้าเราจะพิมพ์ทศนิยม ถ้าเราพิมพ์ 4.00 เข้าไปเลย อย่างนี้ เมื่อเรากดไปที่ 3,000 ตัวนี้ปุ๊บ เห็นไหม มันจะหายนะครับ ซึ่งวิธีการใส่เลขทศนิยมนะครับ เราก็กดตัวนี้นะครับ แล้วก็ ลองชำเลืองหานะครับ มันจะมีปุ่มตัวนี้อยู่นะครับ ซึ่งตัวนี้จะเป็นการเพิ่มจุดทศนิยมเนาะ เราก็ ถ้าภาษาไทยก็คือเพิ่มตำแหน่งทศนิยมนะครับ ส่วนตัวนี้จะเป็นลดตำแหน่งทศนิยมให้เรากด 2 ครั้งนะครับ นี่ เมื่อเราได้แล้วเราก็กดที่ตรง 3,000 สิ เราจะเห็นได้ว่า 4.00 เราไม่หายนะครับ ทีนี้เราทำยังไงต่อนะครับ ให้เรากดบันทึกไฟล์ ซึ่งบันทึกไฟล์ที่ง่ายที่สุดนะครับ คีย์ลัดก็เป็น Ctrl S เนาะ แต่ถ้าใครไม่สะดวกใช้คีย์ลัดก็ชำเลืองมองด้านบนซ้ายนะครับ จะเห็นรูปแผ่นดิสก์ ถ้าเราเมาส์ไปวางไว้ก็จะขึ้น Save เรากด 1 ครั้ง ก็พอนะครับผมหรือใครกลัวไม่เซฟก็กด 2 ครั้ง 3 ครั้งก็ได้ แต่อย่ากดย้ำเกินไปนะครับผมเผื่อมันค้างนะครับ ทีนี้เราได้ไฟล์ Excel แล้วนะครับ เมื่อเราได้ไฟล์ Excel แล้ว แต่บทเรียนนี้มันเป็นของ CSV นะครับ วิธีการสร้างไฟล์ CSV ทำยังไงนะครับ ก็เหมือนเดิมเลยครับ ไปที่ไฟล์ด้านบนซ้ายนะครับ จากนั้น Save As หรือภาษาไทยบันทึกเป็นนะครับ แล้วก็เลือก Browse หรือเรียกดูเนาะของภาษาไทย จากนั้นเก็บไว้ที่เดิมเลยนะครับ Data D นะครับ ของพวกเราที่อยู่ในโรงเรียนก็เป็น Data E นะครับ ชื่อเราเอาชื่อเหมือนเดิมเลย เราจะได้เปรียบเทียบได้ถูกต้อง แต่ที่จะแตกต่างก็จะเป็น type เนาะหรือชนิดของไฟล์นะครับ ให้เราเปลี่ยนเป็น CSV UTF-8 นะครับ ซึ่งเจ้าตัว CSV UTF-8 นี้จะมีประโยชน์อย่างไร ก็คือถ้าพูดง่ายๆคือรองรับภาษาไทยนะครับ แต่ถ้าเป็น CSV ธรรมดาอย่างเงี้ย บางครั้งก็ไม่รองรับภาษาไทย พวกเราอาจจะเคยเจอไฟล์ที่เป็นตัวภาษาต่างด้าวหรือภาษาแปลกๆมานะครับ ตัวนั้นก็คือไม่รองรับภาษาไทยนะครับทำให้ตัวหนังสือที่มันเปลี่ยนไปนะครับ ให้เราเลือกเป็น CSV UTF-8 นะครับ เพื่อที่จะได้รองรับภาษาไทยนั่นเองนะครับ จากนั้นทำการเซฟได้เลยเซฟปึ๊บถ้าเราเซฟเสร็จแล้วก็จะมีแถบสีเหลืองขึ้นมานะครับสังเกตดูดีจะมี .csv ด้วยเนาะครับสำหรับตัว Windows หรือตัวคอมพิวเตอร์นะครับ ถ้าเรากดดับเบิลคลิกเปิดไฟล์ CSV ขึ้นมาเลย เขาก็จะเซตให้เปิดที่โปรแกรม Excel เป็นอันดับแรกเนาะเป็นค่า default เริ่มต้นนะครับ แต่ถ้าเป็นอย่างเงี้ยมันก็จะไม่แตกต่าง จะไม่เห็นความแตกต่างระหว่างไฟล์ที่มีโครงสร้างกับไฟล์ที่เป็นกึ่งโครงสร้างนะครับ ผมจึงขออนุญาตให้พวกเราชำเลืองมองด้านล่างเนาะจะเห็นแฟ้มข้อมูลที่สีเหลืองนะครับ เป็นไฟล์ Explorer นะครับ ให้เราคลิก 1 ครั้งเพื่อให้เด้งขึ้นมา เราจะเห็นขึ้นมานะครับ ของผมเป็นโทน dark เนาะก็จะเข้มๆอย่างนี้นะครับ จากนั้นเราก็มองที่ช่องด้านซ้ายเอาเมาส์มาวางนะครับ จากนั้นเลื่อนลูกกลิ้งหรือ scroll เมาส์ลงมา ซึ่งบางคนอาจจะไม่มีตรงนี้แบบนี้ แต่เป็น This PC ที่ปิดไว้อย่างนี้นะครับ จากเครื่องหมายมากกว่าให้เราเปลี่ยนเป็นตัว V เนาะหรือคลิกหนึ่งครั้ง มันก็จะเลิกซ่อนไดรฟ์ของเรานะครับผมที่ของพวกเราให้ผมให้เซฟจะเป็น Data E นะครับผมหรือ Drive E ส่วนผมเป็น Drive D นะครับ เมื่อเราเปิดขึ้นมาแล้วเราจะเห็นได้ว่าจะมีไฟล์ 2 ไฟล์ที่มีชื่อเหมือนกันนะครับ ไฟล์ด้านบนจะเป็น CSV นะครับ ไฟล์ด้านล่างจะเป็น Excel ซึ่งที่ของโรงเรียนนะครับจะแสดงแค่ชื่อเนาะไม่แสดงนามสกุลไฟล์ด้วย นะครับ ข้อแตกต่างแรกเลยตั้งแต่โลโก้เลยเราเห็นไหม ของไฟล์ CSV จะเป็นรูปตัว A นะครับผมส่วนไฟล์ Excel จะเป็น 3 ขีดแบบนี้นะครับ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งที่มีความแตกต่างกันก็คือ ไซส์หรือขนาดไฟล์นะครับ ไฟล์ CSV จะขนาดเล็กกว่า ไฟล์ Excel นะครับ และ ก็ไฟล์ CSV สามารถอัปโหลดขึ้นที่ Database ของเราที่เราจะเรียนในสัปดาห์ถัดๆไปได้นะครับ แต่ไฟล์ Excel ไม่สามารถอัปโหลดได้โดยตรงเนาะตัวนี้ก็เป็นข้อแตกต่างนะครับ ทีนี้เราจะมาดูไฟล์ CSV ที่เป็น text กัน ถ้าเรากดดับเบิลคลิกขึ้นไปก็จะ pop up เด้ง โปรแกรม Excel ซึ่งเป็นค่า default ที่เซตมา เราก็จะไม่เห็นข้อแตกต่างระหว่างไฟล์ที่เป็น โครงสร้างเนาะแล้วก็กึ่งโครงสร้างนะครับ ขั้นแรกเลยเมื่ออยู่เปล่าๆอย่างนี้นะครับ เมื่อเรากดเข้ามาเริ่มต้นเนาะผมกดให้ใหม่ปุ๊บมันจะอยู่อย่างนี้ ให้เรา เอาเมาส์ไปวางไว้ไฟล์ CSV นะครับ จากนั้นคลิกซ้าย คลิกซ้ายคือนิ้วชี้เรานะ คลิกหนึ่งครั้ง จากนั้นก็คลิกขวาหรือนิ้วกลางเรานะครับ คลิกหนึ่งครั้ง ก็จะมี pop up เด้งขึ้นมา ให้เราเลือกไปที่ Open with นะ จากนั้น ก็ให้เลือก Notepad ของพวกเราจะเด้ง Notepad ขึ้นมาเลย แต่ผมไม่ได้มีนะครับผมก็เดี๋ยวผมขอ choose Other App ใหม่ก่อนนะครับ เป็น Notepad แบบนี้นะครับ เป็นแบบนี้ขึ้นมานะครับ เดี๋ยวผมทำให้ดูใหม่อีกครั้งหนึ่งนะครับ เมื่อเป็นไฟล์เมื่อเราเข้ามาในได E หรือได D ผมเป็นได D เนาะของพวกเราเป็นได E นะครับ ให้เราคลิกเลือกไฟล์ที่เป็นโลโก้ตัว A นะครับ .csv นะครับ คลิกซ้ายนิ้วชี้ 1 ครั้งนะครับ จากนั้นคลิกขวาหรือนิ้วกลาง 1 ครั้ง เพื่อให้ pop up เด้งขึ้นมานะครับ จากนั้นเลือก Open with นะครับ แล้วก็เลือก Notepad นะครับ ซึ่งรูปโลโก้อาจจะแตกต่างกันนะครับ ขึ้นอยู่กับเวอร์ชั่นต่างๆ นั่นเองนะครับ เลือกขึ้นมาปุ๊บ เราจะเห็นได้ว่าเป็นประมาณนี้นะผมขอซูมนิดนึงนะครับ นี่ขยายขนาดนิดนึง ปึ๊บ เราจะเห็นได้ว่า มันจะมีข้อมูลขึ้นมาเพียบเลยนะครับ ซึ่ง ตามที่ทฤษฎีกล่าวไว้เนาะคอมมาแบ่งคอลัมน์แล้วก็การขึ้นบรรทัดใหม่เป็นการแบ่งแถวนะครับ ทีนี้เรามาลองนับคอลัมน์สิ1 2 3 4 5 จะมี 5 คอลัมน์ ซึ่งคอลัมน์มันจะ มีมากกว่าเจ้าตัวคอมมาอยู่แล้วเนาะ1ตัว เราจะ คิดนิยามขึ้นมาว่าคอลัมน์ก็คือคอมมาบวก 1 ก็ได้ ซึ่งข้อมูลทั้งหมดนี้มีกี่แถวกี่คอลัมน์เรามานับกันเลย นับแถวก่อนนะ 1 2 3 4 5 6 7 ซึ่งจะมีทั้งหมด 7 แถวนะครับ แล้วเราก็มานับคอลัมน์เป็น 1 2 3 4 5 ก็มี 5 คอลัมน์ 7 แถว 5 คอลัมน์นะครับ ข้อมูลทั้งหมดนะครับ ซึ่ง ถ้าเราสังเกตบรรทัดสุดท้ายเห็นไหม จะมี ค่ามาอย่างนี้ จะมีคอลัมน์ มาด้วยนะครับ ซึ่งทำไมมันถึงมาด้วย ในต้นแบบแม่แบบที่เราทำใน Excel เนาะ เขาจะคิดรวมไปเลยนะครับ ซึ่งค่าที่อยู่นี้มันจะเป็นค่าว่างเนาะเราคิดเป็นค่าว่างก็แล้วกันนะครับ ถ้าตามทฤษฎีตัวนี้ก็จะมี 5 คอลัมน์เหมือนกันนะครับ อีกอย่างหนึ่งนะครับที่เราให้เราสังเกต ทำไมตัวนี้ถึงต้องมี double quote ครอบไว้ด้วย 3,000 ที่มีคอมมา เพราะว่าถ้าตามทฤษฎีถ้าไม่มีถ้าให้เราคิดภาพไม่มี double quote นะครับ เราจะนับได้ 1 2 3 4 5 6 จะได้เป็น 6 คอลัมน์ ซึ่งมันไม่ตรงกับจำนวนที่เราทำใน Excel เนาะ ทำให้ต้องมี double quote เพื่อระบุว่าจำนวนนี้เป็นก้อนเดียวกันนะ แล้วอยู่คอลัมน์เดียวกันทำให้ ข้อมูลในนี้มี 5 คอลัมน์ที่ถูกต้องนะครับ แล้วก็ 4.00 ตัวนี้เห็นไหม ไม่ต้องมี double quote เพราะว่าเจ้าตัวจุดตัวนี้หรือจุดตัว dot นะครับ ไม่ได้ระบุว่าต้องเป็นการขึ้นคอลัมน์ใหม่นั่นเองนะครับ ซึ่งข้อมูล ทั้งหมดเนี้ย ก็ เป็นข้อมูลที่เป็นกึ่งโครงสร้างนะครับเป็นไฟล์ CSV เบื้องต้นก็จะมีประมาณนี้นะครับ ก็ขอบคุณทุกคนที่ตั้งใจฟังนะครับสำหรับวันนี้ก็มีประมาณนี้ขอบคุณครับ